ผูกเหล็กและเทคอนกรีตคาน จำนวน สอง บ่อ ระบบน้ำเข้า ออก จำนวน สอง บ่อ แล้วเสร็จตามแปลนภายใน หนึ่งร้อย วัน ครบถ้วนตามรูปแบบและสัญญา โดยนับถัดจากวันลงนามในสัญญา เมื่อได้ดำเนินการส่งมอบงวดที่สอง ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก